เราไปดูหลายๆโครงการ แต่ว่าเราผิดหวังกับหลายๆโครงการ เราก็เลยผิดหวังจากหลายๆธนาคารครับ โดนปฏิเสธหมดเลยครับ จนเราถอดใจ และคิดว่าเอาละเราคงไม่มีโอกาสได้ซื้อบ้านอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นแล้ว เราไม่ดีตรงไหน ผมนายณัฐทองใบนะครับอตอนนี้ทำอาชีพอิสระนะครับ เป็นอาชีพร้านพระเครื่องนะครับผม แฟนครับผมทำอาชีพพนักงานบริษัทครับ ลูกชายตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ชั้นป สี่ ครับ เป็นนักกีฬาตัวน้อย เดิมทีเราก็ไม่ได้มาดูที่ชีวาไทย หลายโครงการที่เราไปดูนะครับ เขามองว่าเราเป็นอาชีพที่ ไม่มั่นคง
พอเป็นขอในในของแฟนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพระเครื่องถูกไหมคะแต่ว่าเราเนี่ยมีจดทะเบียนกิจการอะไรเรียบร้อยมีการยื่นภาษีแต่พอเรายื่นไปเนี่ยปรากฏว่าจากที่ว่าขอสามเดือนก็มาเป็นหกเดือน พอหกเดือนเสร็จแล้วก็มาขอเพิ่มอีกเป็นหนึ่งปี
การดำเนินเรื่องการยื่นเอกสาร เราคิดว่าเซลล์ทุกๆที่จะต้องบริการเราเดินเรื่องให้เรา แต่กลับกลายเป็นเราต้องเดินเรื่องเอง เขาแค่บอกให้เราว่า คุณอนัทเตรียมอันนี้มาเตรียมนี้มาแล้วคุณอนัทก็ลองไปยื่นขอสินเชื่อ แล้วพอเราเดินเรื่องเอง ก็ไม่ผ่าน ก็เลยทำให้เราผิดหวังจนท้ออาชีพที่เราทำอ่ะมันเป็นอาชีพที่เรารัก เราก็เลยผิดหวังจากหลายๆธนาคารครับโดนปฏิเสธหมดเลยครับ เราขับรถผ่านมาตรงสะพานปทุมแล้วมองเห็นว่าเฮ้ยโครงการหมู่บ้านนี้ชีวาไทยก้าวแรกที่ผมขับรถเข้าไปนะครับบริการดีตั้งแต่รปภผมประทับใจมากเลยครับพอไปถึงสำนักงานขายขนาดเรายังไม่ได้บอกว่าเราจะซื้อเขาก็ยังพาเราไปดูบ้านตัวอย่างด้วยบ้านจริงด้วยและก็แนะนำหลายๆอย่างถ้าชอบจริงเดี๋ยวเขาอะเซลล์ทางเซลล์ของโครงการอะเขาจะผลักดันให้เต็มที่ครับ
เสริมอีกนิดนึงก็คือประทับใจเซลล์มากนะคะ response ไวมาก นะคะคืออยากจะขอข้อมูลหรืออะไรเนี่ยคือเซลล์ตอบรับไวมากค่ะทำให้เรารู้สึกประทับใจรู้สึกอบอุ่นอะเหมือนเรามีที่ปรึกษาให้กับเราอะค่ะ
การเซ็นเอกสารนะครับทางเซลล์ติดต่อทางสำนักงานธนาคารที่กรุงเทพให้มาเซ็นเอกสารที่สำนักงานขายซึ่งเราไม่ต้องเดินทางไปไกลครับเขาอำนวยความสะดวกให้เรามากเลยครับไม่เกินสองอาทิตย์ครับได้บ้านในฝันครับอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นครับ
พอได้ เจ้าหน้าที่มาส่งมอบกุญแจบ้านนะคะเราเราเดินเข้าไปในบ้านกันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยเราก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันใช่บ้านเราจริงเหรอทำไมมันดูง่ายจังเลยอ่ะมัน มันไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเราจะได้มีบ้านเป็นของตัวเราแล้วบ้านในฝันของเรา
ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ไม่ต้องเดินทางไกลจากที่เก่า แล้วก็ลูกค้าที่ติดต่อไม่ว่าจะเป็นอาชีพพระเครื่องของผม สามารถเดินทางง่ายมากขึ้น แล้วก็ติดต่อกันง่ายมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอฝากอย่างหนึ่งก็คือที่ชอบมากก็คือส่วนกลางนะครับ อำนวยความสะดวกดีมากไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส สระว่ายน้ำ และก็สนามกีฬา ซึ่งลูกชายเอาไว้ซ้อมบอล อันนี้ประทับใจมากที่สุดครับ
โอ้โฮประทับใจมากตรงเรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบายค่ะ คือเป็นคนที่ขับรถไม่เป็นค่ะ เวลาไปทำงานเนี่ยก็คือจะไปแท็กซี่บ้าง แล้วก็ไปรถประจำทางบ้าง ก็คือเดินออกจากหน้าปากซอยอะค่ะถึงถนนใหญ่เลย ก็เดินทางสะดวกมีความสุขมากค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทุกๆครอบครัวนะครับ ที่อยากจะมีบ้านไว้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ
สภาพแวดล้อมดีทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมีความสุข
คุณอาจจะผิดหวังจากหลายๆโครงการได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ถ้ายังไม่เจอ Chewa Home นะครับผม